สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล กรีดยางสวนวังซ้งครับ มีดแรกหลังเก็บขายเลยพี่น้อง เบิง ตุกเร็วๆไล่กดเลยพี่น้อง คนนี่ ตุกเร็วๆไล่กดมามาๆเลยพี่น้อง ขายยาง ไปแล้วพี่น้อง ได้สามร้อยกว่า สามร้อยกว่าโล สามร้อย เกือบยี่สิบครับ ยางสี่มีดเลยพี่น้อง โอ้ต้นนี้ จวดคักก็ต้นนั้นอีกพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง จุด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 เลยต้นนี้ อืมสุดยอด ต้นแรกบ่ปานใดต้นสองโอ้ยสุดยอดสุดยอด ยางสี่ร้อยกว่าต้น มีดออกมีดบ่ออกก็ได้ประมาณ สามร้อยมี ขายของยาพี่น้อง อืมต้นนี้ก็ เอา เบิ่งวิกนี่ สิกรีด สี่มีดหามีดคือกันนี่มันจะได้จักร้อยพี่น้อง ยางสี่ร้อยกว่าต้น พันหกร้อยพี่น้องส่วนนี้ก็ ยางพันหกร้อยส่วนนี้ก็ โอ้ยมีสองหาหนึ่งครับ อืม นี่คัน เร็วใส่ได้เลยแหละครับพี่น้อง เร็วเกือบมาก เร็วเติบ มีดแหลกพี่น้อง มึงมาติด เครื่องโป๊ขอนโป๊อยู่ประมาณ เร็วๆอย่างนี้น่าจะได้พี่น้องเลย ไหลตรวจนี่พี่น้อง ต้นปานกลางก็ได้ ต้นน้อยๆพี่น้อง ดูต้นน้อยๆ ยิ้มไว้อยู่เลยพี่น้องจืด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 ซึมไว้อยู่ เม็ดใหญ่ ต้นหน่อยเม็ดใหญ่พี่น้อง ต้นเล็กเม็ดโต เร็วเหมือนกันตัวนี้ครับพี่น้อง จวดเลย แบบนี้ต้องได้ถาเบิ้งน้ำยางเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็โอเคเลยพี่น้อง ตึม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 เลยพี่น้อง คักพี่น้อง เอาพี่น้อง ถ้าเบิ่งน้ำยางน้ำกันจักข้าว จักโปสองโปเบิ่งดูมันสิได้ส่ำใดมื้อนี้ เอาพี่น้อง น้ำยางพี่น้องยังย่อยอยู่พี่น้อง กรีดแล้วชั่วโมงกว่าๆอากาศครึ้มพี่น้อง ลมพัดมาเริ่มเย็นเลย ได้ประมาณเกือบครึ่งโปะแล้วพี่น้องครึ่งถ้วย หายังย่อยอยู่พี่น้องยังไม่จบ ย่อยจันนะฮะ ประมาณใกล้ครึ่งถ้วยทุกตัวทุกถ้วยครับ ทุกโปะนะครับทุกโปะทุกถ้วย ได้เลยพี่น้อง มีดแรกวางส่งพี่น้อง ครึ่งถ้วยพี่น้องครึ่งถ้วย แต่มีแน่นอนว่าจะได้หลายก็หันอยู่ เพิ่งหน้าตำพี่น้อง แถวนี้ก็ ห้าวๆเดียวกันหมดเลยพี่น้อง ประมาณ เดียวกันหมดเลย หน้าตำพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ มานี่ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ